สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม Nut zar kung นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำ skin Minecraft นะฮะ แล้วเรามาดูวิธีการโหลดเลยนะฮะ อันนี้แอปนี้นะฮะ ก็ต้องเขียนไปก่อนที่ skin Minecraft นะฮะ เนี่ย skin Minecraft กดเข้าไปเลย นี่นะฮะ ก็เปิดนี่นะฮะแอปนี้นะฮะ เปิดเข้าไปเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะฮะ มันต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ นี่นะฮะ รอไปเลย กดไปเลย อ่ะ มันก็จะตัดมาให้หน้านี้นะฮะ อ่ะนะครับ นี่คือตัวที่เราจะมาทำกันนะฮะ โอเคนะ ก็เลือกอันนี้เลือกสีนะครับ โอเคนะฮะ ครับมาเลือกสีเลยฮะ ผมจะทำดวงตาก่อนฮะ อ่ะ นี่ดวงตาใส่เข้าไป เดี๋ยวผมจะทำตอน เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ผมทำเสร็จนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ คือ skin ของผม นี่คือ skin นะที่ผมทำนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือปรับด้านนะฮะ อันนี้นะฮะ ด้านหลัง ซ้าย บน ล่างนะฮะ นี่นะฮะ งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ใช้ได้จริงแน่นะครับทุกคน นะฮะ ใช้ได้จริงแน่ บ๊ายบาย